สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ซีพามาเก็บลูกอะโวคาโดเออไม่ใช่พูดผิดลูกโกโก้ค่ะเนี่ยลูกโกโก้กำลังสุกมันสุกเกินไปแล้วนะคะเหลืองมากเลยนะคะ ปกติเขาต้องเก็บตอนที่เขาจะเคี้ยววันนี้นะคะ ถ้าสุกแบบนี้บางลูกเขาก็จะมีรากงอกข้างในเลยนะคะ เนี่ยค่ะซีพามาดูนะคะ วิธีบ้านๆนะคะ วิธีชาวบ้านนะคะ เก็บลูกโกโก้ ไปมักแล้วก็ตากแดดนะคะ เอาไว้ทำช็อกโกแลตหรือว่าเอามาชงน้ำกินแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าซีจะชอบกินแบบ เอามาคั่วให้หอมแล้วก็บดให้ละเอียดแล้วก็ไว้ชงกินตอนเช้าๆแทนกาแฟนะคะ เพราะว่าไอ้เม็ดโกโก้นี่เขาจะมีประโยชน์มากนะคะ วิธีของคนบ้านๆ เนี่ยค่ะเก็บไปเรื่อยๆนะเก็บไปเรื่อยๆแต่ ซีไม่ได้เอามีดมาตัดนะคะคั่วเขาจะเหนียวนิดนึงนะคะเนี่ยเราต้องปิดขึ้นมา อันนี้ก็อยู่สูงนิดนึงนะคะต้องปีนนะคะปีนขึ้นไป เสียงอาจจะ เปลี่ยนไปนิดนึงนะคะสีเป็นวัดนะคะเป็นวัดเสียงก็เลยเปลี่ยนไปจากเดิม อันนี้จะเป็นโกโก้นะคะ แต่ว่าซีก็จำพันธุ์ไม่ได้แล้วนะคะ ว่าเป็นพันธุ์อะไรนะคะ แต่ลูกของเขานะคะ จะเป็นทั้งปีเลยนะคะ เขาจะมีลูกทั้งปีเลย จะไม่หยุดเลยนะคะ ลูกออกตลอด อันนี้กำลังเก็บลูกสุกนะคะ ที่เห็นขาวๆแหลกๆอันก็คือดอกของเขานะคะ ดอกกำลังออกมาอีกแล้วนะคะ ส่วนมากถ้าว่าเราไม่เก็บนะ บางทีก็จะมีกระรอกมากินเม็ดข้างในนะคะ เขามาเจาะกินนะคะ แต่ว่าส่วนมาก จะไม่ค่อยเก็บมากว่าค่ะ บางทีก็เก็บบางทีก็ไม่เก็บนะคะ บางทีก็กินไม่ทันนะคะ เพราะเยอะเกินกินไม่ทันก็เลยไม่เก็บนะคะ อันนี้ปลูกไม่มากนะคะ ปลูกไว้แค่สองต้นนะคะ สองต้นนี้ก็กินไม่หมดนะคะ มันเยอะ นี่เก็บมาได้ขนาดนี้เลยนะคะ ได้เป็นถังเลยนะคะร้อนถังนะ เก็บไม่หมดที่นะคะ นี่บนต้นมีอีกนะคะซีเก็บมาบางส่วน อันนี้ซีจะมาปอกให้ดูนะคะ ปอกให้ดูเม็ดข้างในของเขา
เอา
อืม กระเด็นแล้วนะคะ กระเด็นนะ
ชุดไปแล้ว
เม็ดจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เขากระเด็นออกมาเลย
หลงเลย
ถ้าเป็นจริงลูกของเขาต้องออกเคี้ยววันนี้อีกนะคะ จะพอดีนะคะ ออกเคี้ยววันนี้ ไอ้นี่บางลูกเขาเริ่มออกรากแล้วนะคะ เริ่มออกราก ถ้าออกรากแล้วนี้เราจะไม่กินนะคะ เพราะว่าเขาจะจืดนะคะ จะกินตัวที่ยังไม่มีรากนะคะ ข้างในถ้าออกรากแล้วนี่ก็จะไปหว่านไว้เป็นพันธุ์ต่อไปนะคะ นะคะ จะจะมาดูตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวซีจะตากแดดนะคะ ตอนนี้จะเผื่อว่าซีเอาเม็ดออกซีจะบ่มไว้ก่อนนะคะบ่มไว้ประมาณเจ็ดวันนะคะ
เริ่มออกรากแล้วที่ที่ออกรากไม่เอา ไม่เอาที่ออกราก
บ่มให้เขา เป็นสีดำก่อนนะคะแล้วเราถึงจะเอาไปตากแดด
นะรอด ที่ออกรากนี่กินไม่ได้เลยใช่ไหม
ตากแดดแล้วเอามาคั่ว คั่วแล้วเอามาปั่นนะคะ
ก็เลย เหลือกก่อนวะคอยเหลือกก่อน เหลือกที่ออกรากเอาออก
สำหรับวันนี้ขอจบคลิปแค่เพียง
เป็นไรอ่ะเบอร์มันเป็น โรคแล้ว
แค่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากขอบคุณทุกๆกำลัง
ไม่ว่ามันเป็นรากมาแล้ว
กินได้เป็นรักเลยนี่
ใจขอบคุณที่ติดตามนะคะ นี่นะรถกำลังจะมาเอาลูก
มันบ่มแล้วก็ไม่ร้อยเดียวแต่เป็นนี้มัน
ฝรั่งนะคะ รถบอกว่าชิมแล่นะคะชิมแล่
กินได้ไหมก่อน
เนี่ยชิมแล่เม็ดหวานไหมนะคะ หวานนะคะ อ่า เม็ดข้างในก็กินรสชาติคล้ายๆกระท้อนนะคะ
ไอ้หนูอยากลาแต่ไปล้างกันเยอะคนไทยแต่เดี๋ยวมันเรา
นี่ค่ะ